สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ChinoToShare นะครับ วันนี้นนเองนะครับจะมาทำคลิป Favorite ปี 2018 นะ ของใช้ที่ชอบใช้ของอะไรต่างๆที่นนแบบรู้สึกว่าเป็น the best เป็น favorite ในการใช้ตลอดปี 2018 นะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆใน EP นี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าทุกตัวเนี่ยเพื่อนๆเห็นแน่นอนว่าอยู่ในคลิปต่างๆ เห็นใน Instagram ว่านนท์แบบให้แต่งตัวไงโพสต์รูปยังไงก็จะมีของเครื่องใช้ในวันนี้มาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยแบบเสื้อผ้านะครับ หรือว่าของใช้ต่างๆนะ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะตลอดปี 2018 นะครับที่เพื่อนๆ support เรามานะครับ แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจทำช่อง ChinoToShare ต่อไปนะครับขอบคุณทุกยอด Subscribe ยอดไลค์ยอด Comment นะ มันทำให้เรามีความสุขในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ ถึงแม้มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะครับ ก็มันเป็นสไตล์เราเราก็อยากแชร์ไปนะ ตามชื่อ ChinoToShare ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ในปี 2018 ครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มกันเลยนะครับอ่ะตัวแรกแล้วกันครับ นี่เป็นแนะนำเลยแล้วกันครับ Eucerin ตัวนี้นะ เป็น balm ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะ แต่ว่านนท์เอามาใช้ในการทาปากนะครับ บางทีก็ทาที่หน้าเหมือนกัน เวลาที่แบบรู้สึกว่าหน้าตรงนี้มันแห้งเป็นขุยเลยนนท์ก็ทาตัวนี้ไปนะ เขาบอกว่ามันเป็น balm ที่แบบอ่อนโยนต่อผิวมากๆเด็กใช้ก็ได้ แล้วก็แพทย์จากอเมริกาแบบยอมรับเลย คือตัวนี้นนท์แนะนำไปในหลาย EP เหมือนกันว่าเฮ้ยนนท์ใช้อยู่นะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆผู้ชายลองมาดูแลริมฝีปากบ้างนะครับ อาจจะใช้ลิปมันหรือใช้ balm ตัวนี้ก็ได้ทาก่อนนอน คือตัวนี้ทาแล้วตื่นเช้ามายังโอเค ยังรู้สึกว่าเฮ้ยปากมันชุ่มชื้นนะไม่แห้งนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะ ต่อมาชิ้นที่2อ่ะ นนท์ให้เป็นนี่สบู่อาบน้ำที่นนท์ใช้อยู่นะครับ ก็คือของ Bennett นะ ก็แนะนำไปในหลาย EP เหมือนกัน คือตัวนี้ซื้อมาเป็นก้อนที่ spare ไว้ มันจะมีอันที่แบบแบ่งเป็นก้อนเล็กๆด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อนะครับ ก็หาซื้อได้ในเซเว่น การใช้สบู่ตัวนี้เกิดจากการที่นนท์เป็นสิวที่หลัง จากการกินเวย์แล้วมันแพ้เวย์แล้วสิวมันไปผุดขึ้นข้างหลังมันเยอะมากๆนะครับ แล้วนนท์ก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว แล้วก็เลยไปถามเพื่อนหรือว่าไปดูคนนู้นนี้มาเขาบอกว่าสบู่ Bennett มันช่วยได้นนท์ก็ไปซื้อมาใช้จริงๆนะ แต่ว่ามันหมดง่ายไปหน่อยก้อนหนึ่งใช้ประมาณเดือนเดียวอะนะครับ ก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ยนนท์ก็ใช้อยู่นะก็เป็นสบู่ที่นนท์แนะนำนะ ถ้าใครเป็นสิวที่หลังนะครับ หรือว่าอันนี้เข้าเรื่องเลยใครมีเวย์ยี่ห้อไหนแบบกินแล้วแบบดีไม่เป็นสิวไม่แพ้อะไรเงี้ยก็แนะนำนนในคอมเมนต์ได้นะครับ เป็นนนแนะนำเป็นโอเคโฟมแล้วกัน โฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับของ Neutrogena Deep Clean นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำไปในหลาย EP เหมือนกันนะ เพราะว่านนเองชอบใช้ตรงที่ว่าที่มันล้างหน้าเรารู้สึกสะอาด แล้วก็เวลาที่หลังล้างเนี่ยมันยังดูหน้าแบบชุ่มชื้นอยู่อ่ะเราก็เลยชอบนะครับสักวันก็สนับสนุนผมด้วยนะครับทาง Neutrogena นะครับตัวนี้นะ ต่อมาเรื่องของอ่ะผู้ชายอย่างเรากลิ่นตัวเป็นเรื่องสำคัญ นนใช้ Nivea นะครับ Whitening นะ คือตัวนี้นนใช้มาตั้งแต่ตอนที่ คือนานมากแล้วอ่ะตั้งแต่มันออกแรกๆขายในเซเว่นนนก็ใช้ตัวนี้มาตั้งแต่ม.ปลายมั้งจำได้คือเขาบอกว่ามัน 0% เรื่องของสารเคมีแล้วก็ ทำให้ไอ้ตรงรักแร้เราดูขาวขึ้นนะครับแล้วก็กระชับและลดหนังไก่อย่างแรกที่นนชอบนะเรื่องกลิ่นนะครับเขาบอกว่า48ชั่วโมงนนเอาแค่12ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วผู้ชายถ้าใครแบบไม่อยากให้รักแร้ดำก็ Nivea Whitening ตัวนี้นะครับต่อมายาสีฟันโอเคยาสีฟันนนใช้ของ MARVIS ตัวนี้คือหมดไปแล้วแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะพยายามใช้แบบรีดให้แบบแห้งก่อน <laughs> นะครับเพราะว่าราคาก็ค่อนข้าง มีแบบ300กว่าบาทนนชอบตรงเรื่องของรสชาติมันค่อนข้างโอเคแล้วรู้สึกว่าเวลาที่แปรงฟันไปเนี่ยเฮ้ยทำไมฟันแบบดูขาวขึ้นเพื่อนถามเลยว่าแบบไปฟอกฟันเหรอพี่นนท์ใช้ยาสีฟันอะไรนะครับก็นี่เป็นของ MARVIS นะครับต่อมาเป็นแชมพูแล้วกันแชมพูเนี่ยนนท์แนะนำตัวนี้คือเป็นตัวที่นนท์ใช้ในการสระผมในวันทำงานนะครับแทบทุกเช้านะเป็นของ Maro นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะมันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ตรงนนท์ที่ว่านนท์เป็นคนที่ชอบเซ็ตผมตัวนี้มันเป็นทั้งแชมพูเป็นทั้งครีมนวดแล้วก็เป็นตัวที่เป็น styling base ก็คือมีตัว base ตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยเซ็ตผมได้เลยเพียงแค่คุณสระเสร็จคุณก็มาไดร์นะครับตามทรงผมที่คุณต้องการตลอดทั้งวันคุณก็เปลี่ยนทรงได้คุณใส่หมวกกันน็อกมาคุณขับรถมาปุ๊บแล้วคุณถอดออกคุณก็ปรับทรงผมไปตามที่เราต้องการได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความยาวของเส้นผมด้วยนะแต่สำหรับผมประมาณนนเนี่ยคือเซ็ตสบายนะครับแล้วก็ใครที่เป็นผมดัดอะนนว่าเฮ้ยตัวนี้แนะนำเลยนะครับมองภาพคล้ายๆตัวมูสนะครับทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันได้นะของมาโลนะครับต่อมา อ่ะเป็นน้ำหอมแล้วกันน้ำหอมในปี 2018 เนี่ยนนเคยแนะนำไปเหมือนกันนะครับแต่ว่านนอยากหยิบมา2ตัวนะคือตัวแรกก่อนที่นนใช้เป็นตัวประจำวันเรียกว่าจะเป็นกลิ่นที่นนใช้นะครับคือของแบรนด์ Jimmy Choo นะครับตัวนี้ Jimmy Choo Man นะครับคือตัวนี้มันให้กลิ่นนะมองแบบนึกภาพผู้ชายลุคที่ผมบอกไปพระเอกซีรีส์เกาหลีนะครับ คือมันให้ความละมุนหอมอบอุ่นแบบคือแบบคุณต้องดมอ่ะไปหาซื้อมาใช้ได้ตัวนี้นนท์ให้เป็น favorite ในตัวใช้ประจำวันของนนท์นะครับแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบนนท์บอกว่าเป็น favorite นะ DIOR Sauvage ตัวนี้ใช้ไปปาร์ตี้นะครับคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยผู้ชายแบบลุคแบบ bad bad ดูแบบใส่ใจในรายละเอียดอ่ะคือลุคนี้คือแบบเฮ้ยมันหอมแบบอบอวลยิ่งเจอแบบ ผู้ชายอย่างเราแบบอุณหภูมิตัวแบบร้อนๆเหงื่อเต้นๆแบบเหงื่อออกแล้วตัวนี้มันจะยิ่งฟุ้งเลยนนท์ก็มาแนะนำนะครับเป็น DIOR Sauvage ตัวนี้นะต่อมาเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของความคิดบ้างนะนนท์ยกให้เป็นหนังสือเล่มนี้ที่นนท์อ่านนะครับของพี่ขุนเขาก็คือสมองทองคำนะตัวนี้คือนนท์ชอบพี่ขุนเขาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาสามารถพูดอะไรมาให้เราเข้าใจได้ง่ายยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนนะหนังสือสมองทองคำเล่มนี้คือเขากำหนดตัวแบบ 3H ไว้คือ H1 H2 H3 มารวมกันแล้วมันจะเกิดการลงมือทำอะไรประมาณเนี้ยปีนี้นนท์อ่านของพี่ขุนเขาประมาณ4เล่มแล้วอ่ะทุกคนแล้วก็ฟังใน YouTube แบบแทบจะทุกวันเวลาที่ขับรถนะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆนะเผื่อใครยังไม่ได้อ่านนะครับก็เป็นสมองทองคำนะครับของขุนเขานะต่อมาหนังสืออีกเล่มหนึ่งเป็นของ เขาเรียกว่าคนที่ให้แรงบันดาลใจเราในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็มีทัศนคติและบุคลิกค่อนข้างจะคล้ายกันนะเราคิดไปเองเปล่าไม่รู้นะครับนั่นก็คือของพี่ก๊อตนะครับคือเล่มนี้ก่อร่างสร้างกายนะเป็นคู่มือการฟิตหุ่นแบบที่เฮ้ย ตัวเราก็ปฏิบัติแบบนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าพี่ก๊อตอ่ะเขาเอามา เขียนเป็นหนังสือแล้วแบบเอามันเชื่อมโยงกันได้ แล้วมันทำได้จริงๆนะทุกคนก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆในหนังสือเล่มนี้นะครับก่อร่างสร้างกายนะถือว่าเป็นหนังสือที่แบบใครที่อยากจะฟิตหุ่นแต่ว่าไม่มีเวลาหรือว่าอยากเปลี่ยนความคิดนะครับเป็นคนที่มีทัศนคติในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเท่านั้นเนี่ยคุณเอาเล่มนี้ไปอ่านมันได้ครบเหมือนกันนะครับก็มาแนะนำนะต่อมาเป็นเรื่องของการแต่งตัวบ้างนะครับการแต่งตัวเนี่ย คือสไตล์ของนนท์เนี่ยคือมันหลายรูปแบบมากนนท์ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ไปที่ไหนชอบแบบไหนนะครับแล้วก็หยิบมาแชร์วันนี้เป็นลุคที่แบบ everyday look ที่นนท์คิดว่าเฮ้ยนนท์ชอบแล้วนนท์ก็มาแนะนำนะครับเริ่มกันเลยนะที่เสื้อก่อนนะครับแจ็คเก็ตเป็นอะไรที่เราขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในการแต่งตัวนะตัวนี้นนท์ให้เป็นของแบรนด์ dapper นะครับเป็นแจ็คเก็ตที่นนท์เพิ่งได้มาประมาณแบบท้ายๆปีแล้วอ่ะประมาณเดือน8ได้แต่นนท์รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันดีไซน์ดีแล้วก็มันทำให้เราดู look good ขึ้นมานะครับเป็นแจ็คเก็ตของแบรนด์ dapper นะใส่คลุมแบบคุณจะไปเที่ยวคุณจะออกงานคุณก็ใส่ได้ปาร์ตี้ก็ยังได้มันได้กับทุกสถานการณ์นะครับของแจ็คเก็ตตัวนี้แล้วก็ต่อมาเป็นเสื้อขาวนะครับตัวนี้ทุกคนน่าจะเห็นใน skincare routine นะครับว่านนท์ใส่ในการทำคลิปนั้นแล้วก็หลายๆคลิปหรือแม้กระทั่งใน IG นะครับนนท์จะใส่ตัวนี้บ่อยมากเพราะว่าเป็นเสื้อขาวที่รู้สึกว่าใส่สบายนะครับของแบรนด์ Pull&bear นะลืมบอกทุกคนไปดีไซน์ตัวนี้จะเป็นแบบแขนยาวนะครับแล้วก็แบบชายแบบสบายๆอ่ะดูแบบ Korea ก็ได้แต่ง Korea ก็ได้หรือว่า mix and match เข้ากับไลฟ์สไตล์ได้เยอะมากๆเราไม่แน่ใจว่า เสื้อยืดตัวนี้นะครับยังมีขายอยู่หรือเปล่านะเราจะเห็นแค่แขนสั้นแล้วนะช่วงนี้นะครับไม่เคยเจอตัวนี้แล้ว แล้วก็แบบรักมากๆสำหรับตัวนี้นะทุกคนถึงแม้ใส่แล้วมันจะสีเก่าไปแล้วนะครับเลอะคราบกาแฟบ้างก็ยังชอบใส่มันอยู่มันทำให้เรารู้สึกแบบสบายนะทุกคนน่าจะมีแบบเสื้อผ้าสักตัวนึงที่คุณรู้สึกแบบหยิบใส่อยู่บ่อยๆซ้ำไปซ้ำมานี่นะครับเสื้อขาวตัวนี้ของ Pull&bear นะที่นนท์ชอบต่อมานะครับเป็นกางเกงต้องเป็นตัวนี้นี่เพื่อนๆกางเกงขาขาดขาดลุยๆของนนท์นะครับยีนตัวนี้นะเป็นขา5ส่วนนะครับแล้วก็ตัดขาเนี่ยให้มันเป็น5ส่วนแล้วก็ เป็นแบบขาดขาดเซอร์เซอร์กางเกงแบบกางเกงใส่แล้วแม่ด่านะครับแต่ว่านนท์รู้สึกแบบเฮ้ยนนท์ชอบใส่กางเกงแบบนี้เซอร์เซอร์มันดูเป็นคนที่แบบ มีรายละเอียดแต่แบบมันไม่เนี้ยบแต่มันดูแบบเซอร์เซอร์อ่ะ นะครับแล้วก็ภูมิใจที่ว่าซื้อมาราคาถูกด้วยนะทุกคน300กว่าบาทเองตัวนี้นะครับใส่แบบเข้าแบบ mix and match เข้ากับเสื้อผ้าได้หมดเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตได้หมดเลยทุกคนเป็น Korea style ก็ยังได้นะครับต่อมาอ่ะ พลาดไม่ได้หมวกของ Zara นะครับใบนี้นะเป็นหมวกที่นนรู้สึกว่านนชอบนะเพราะว่านนไม่เคยมีหมวกแบบนี้คือนนได้มาตอนวันเกิด ซื้อมาตอนวันเกิดนะครับแล้วก็ชอบมากๆใส่แล้วมันได้กับลุคได้หลายแบบทำให้เราดูแบบแต่งตัวแล้วมีอะไรมากขึ้นนะต่อมานะครับ นาฬิกาเราให้เป็นของ Perry ตัวนี้ นะราคาสบายๆนะครับแล้วก็ ลักษณะ รูปลักษณ์เขาเรียกว่าอะไรดีไซน์มันสวยงามแล้วก็เหมาะกับวัยนนแล้วรวมถึงว่าเฮ้ยนนใส่ไปไหนเนี่ยได้รับคำชมเยอะมากนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นกำไลหินนะครับของ Harman Stone นะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเข้าที่บอกว่าเข้าไป customize มานะแล้วก็สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย สวยมากๆนะครับก็ใส่ไปบ่อยมากที่สุดเวลาที่ออกงานหรือว่าไปเที่ยวต่างๆก็จะใช้ตัวนี้นะครับต่อมากระเป๋าแล้วกันนะครับเป็นกระเป๋าคาดเอวคาดอกนะครับของแบรนด์ dapper นี่ตัวนี้นะครับ คือหลายๆคนถามเหมือนกันว่าให้คุณนนท์ใช้แบรนด์อะไรก็เนี่ยตัวนี้เลยคือเป็นกระเป๋าหนังของแบรนด์ dapper นะครับคือไม่รู้ว่าในตอนนี้แบบคอลเลกชันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ นนว่าร้านเขาน่าจะได้แบบขายได้หลายใบจากทุกคนที่แบบเวลาที่นนท์ใส่ลง IG หรือว่ามาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็มีคนทักมาถามว่าซื้อจากไหนนะครับหรือว่าจากช็อปอะไรเงี้ยก็แนะนำเพื่อนๆไปนะ dapper ให้ค่าคอมมิชชั่นผมด้วยนะครับทุกคนนะครับก็แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับจบสุดท้ายสุดจริงๆนะครับแนะนำหมดเลยนี่คือรองเท้าหนังกลับนะครับเป็นบูทคู่นี้นะเป็นหุ้มข้อนะคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าหนังกลับเนี่ยคือนนท์ค่อนข้างหายากมากๆนะถ้าไปเดินในของมือสองนะครับแล้วก็เป็นไซส์ที่พอดีกับนนท์มากๆแล้วตอนไปนนท์เหลือคู่เดียวแล้วราคาก็ถูกอีกนนท์รู้สึกว่ามันเป็นของเราจริงๆว่ะเราก็เลยภูมิใจแล้วเราใส่แล้วดูแบบเฮ้ย look good ด้วยเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาแบบเฮ้ยโอเคอ่ะตัวเนี้ยก็ให้เป็น favorite เลยใส่บ่อยที่สุดแล้วก็ใส่ลุยก็ได้ใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ยังได้นะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆนะถ้าใครอยากลองแบบแต่งแบบเนี้ยลองมาทักมาถามได้หรือว่าผลิตภัณฑ์หรือของที่ใช้ใน EP เนี้ยทุกคนอยากรู้ว่าซื้อจากที่ไหนเดี๋ยวนนทิ้งไว้ที่ใน description ช่องข้างล่างหรือว่าทักมาถามส่วนตัวก็ได้ใน direct message นนจะตอบเยอะมากนะหลายๆคนถ้าตอบช้าก็ไม่ต้องด่ากันนะครับ <laughs> โอเคจบแล้วนะครับสำหรับ favorite นะทุกอย่างของชงของใช้นะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวน้ำหอมนะในปี 2018 มาแชร์เพื่อนๆใน EP นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะแล้วก็ได้ความรู้บ้างนะเกี่ยวกับช่อง ChinoToShare นะครับช่องนี้เกิดขึ้นได้จาก ทุกคนที่แบบมาให้กำลังใจเรามาสนับสนุนเราทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกยอดแชร์เราเข้าไปดูหมดแล้วแบบบางที <laughs> มันก็มีเรื่องตลกเรื่องขำบ้างอะไรเงี้ยเราต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็คือที่ปลื้มอย่างหนึ่งคือคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มาในช่องของนนท์ในปี 2018 เนี่ยมันเป็นคอมเมนต์ที่ นนรวมทุกคนที่มีความคิดที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนขี้เล่นไม่มีคอมเมนต์ไหนที่เป็นแนวลบหรือว่าด่าเลยอ่ะนนเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสุดยอดมากๆสำหรับการทำช่อง YouTube อ่ะนะครับก็เลยอยากขอบคุณเพื่อนๆผ่าน EP Favorite EP นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นนต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ChinoToShare ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ